สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูของกึ่งคาวกึ่งหวานที่อร่อยมากๆเลย กินได้เป็นแบบของว่างของหวาน หรือว่าจะกินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ วันนี้เราจะชวนมาทำเป็น เฟรนช์โทสต์สอดไส้ชีสค่ะ ก็ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วย เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกัน วัตถุดิบของเราวันนี้ก็จะมีขนมปังค่ะ เราใช้เป็นแผ่นหนานะ แล้วก็มีนมค่ะ อันนี้เป็นนมสดจืด 200 ml จริงๆ ถ้าใครใช้เป็นพวกแบบวิปปิ้งครีมมันจะนัวมากกว่านะ แต่ว่าพูดถึงว่าถ้าไม่มีเอาแบบต้นทุนถูกๆหน่อยก็เป็นนมได้นะคะ มีไข่ไก่ 2 ฟองค่ะ เนย อันนี้เนยเค็มเนยจืดก็ได้แล้วแต่เราจะใส่นะคะ มีชีสค่ะ เหมือนกัน มากน้อยก็แล้วแต่เราจะใส่ ส่วนนี้จะเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ อันนี้เราใส่ 30 กรัม แต่จริงๆปรับได้ตามชอบหวานมากหวานน้อย ใครไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ หรือว่าใส่แค่ปลายช้อนก็ได้นะ วัตถุดิบหลักๆมีประมาณนี้เองค่ะ เพื่อนๆเมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันได้เลยนะคะ
แรกๆนะคะ เดี๋ยวเราผสม ตัวที่เราจะใช้ชุบขนมปังของเรานะคะ ก็จะมีน้ำตาล ไข่ไก่นะคะ คนให้เขาเข้ากันก่อน พอตีจนไข่กับน้ำตาลเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นมลงไป ถ้าเป็นครีมนะมันจะข้นแล้วมันก็จะแบบนัวมากๆเลย แต่วันนี้ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้นมแทน แล้วก็คน คนจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปชุบกับขนมปังกันค่ะ ตั้งกระทะด้วยไฟอ่อนนะคะ เพื่อนๆเราก็ใส่เนยลงไป เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาขนมปังเนี่ยมาย่างบนกระทะนะ ใส่ให้เยอะนิดนึงก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาขนมปังเนี่ยชุบลงไปในน้ำที่เราทำเอาไว้นะคะ น้ำนมน้ำไข่เนี่ยนะเพื่อนๆชุบให้ขนมปังเนี่ยเขาชุ่มนมเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะพอเราชุบจนเขาชุ่มแล้วเนี่ยเราก็เอาเขาลงไปวางหน้าบนกระทะได้เลย แล้วก็ย่างเขาไปเรื่อยๆนะด้วยไฟอ่อนจนกว่าสีของเขาจะสวยนะคะ
พอสีข้างล่างเริ่มสวยนะคะเพื่อนๆ เราก็พลิกกลับด้านเลย แล้วเราก็จะเอาชีสนะคะ มาโรยลงไปด้านบนแบบนี้ พอด้านล่างขึ้นสีสวยเหมือนกันแล้วนะคะ เราก็จะตักแผ่นนี้เนี่ยเอาไปพักเอาไว้ก่อนเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำอีกแผ่นหนึ่งเพื่อที่ว่าจะเอามาประกบเขานะคะ นี่นะคะ เราก็ลงอีกแผ่นหนึ่งเรียบร้อยแล้ว รอจนกว่าเขาจะขึ้นสีค่ะ
พอเขาเริ่มขึ้นสีนะคะ เราก็จะ พลิกกลับด้านได้เลย แบบนี้
ทีนี้นะคะ เราก็เอาตัวที่มีชีสอยู่เนี่ยนะ มาประกบลงไปแบบนี้
แล้วก็รอจนกว่าแผ่นข้างล่างเนี่ยเขาจะขึ้นสีพลิกกลับไปกลับมาค่ะ จนได้สีที่เราถูกใจนะคะ แล้วก็ค่อยตักขึ้นไปจัดเสิร์ฟ อันนี้นะคะสำหรับเราก็คือสีสวยทั้งสองด้านและเกรียมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะตักเขาเอาไปเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ
และนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของ เฟรนช์โทสต์ ของเราในวันนี้ อร่อยมากเพื่อนๆ ปกติเขาจะกินคู่กับแบบว่า เมเปิลไซรัป แต่ว่าถ้าเราไม่มีเราก็กินกับน้ำผึ้งก็ได้แก้ขัดได้เหมือนกัน หอมหวานเหมือนกันนะคะ แต่ว่าตัวเมเปิลเนี่ยเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากกว่านะ ถ้าใครมีก็ลองเอามากินคู่กันมันเข้ากันดีมากๆเลยนะคะ ก็ถือเป็นเมนูหนึ่งที่เป็นของว่างของหวานของกินเล่นได้ แล้วก็เป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ ลองเอาไปทำกันดูค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันค่ะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ